คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ พรรคร่วมรัฐบาลว่าไง อย่ากะพริบตา การเมืองบางทีเปลี่ยนแค่ชั่วข้ามคืน นึกถึงสมัยนายหัวชวนหลีกภัย ยุบสภาเมื่อปี 2538 เหตุเพราะส.ป.ก.4-01 หลังพรรคพลังธรรม ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลมีมติงดออกเสียงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ สุดท้ายต้องขอถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล นำไปสู่การยุบสภา ไม่มีใครรู้ได้แน่ชัดว่ารัฐบาลเพื่อไทยกับนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจะไปต่อได้แค่ไหน เช่นเดียวกันไม่อาจยืนยันได้ว่ารัฐบาลเพื่อไทยจะประสบความสำเร็จกับนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจนได้คะแนนเสียงมาเป็นกอบเป็นกำ เพราะมีปัจจัยมากมาย หนึ่งในนั้นคือพรรคร่วมรัฐบาล มาสำรวจท่าทีพรรคร่วมรัฐบาลกับนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หัวละ10,000 บาทของพรรคเพื่อไทย ที่กำลังจะใช้วิธีออกเป็นพระราชบัญญัติกู้เงินกันหน่อยครับ เพราะหลายพรรคยังพูดไม่เต็มปากว่าจะสนับสนุนเต็ม 100% ยังไม่มีใครล่มหัวจมท้าย แต่ก็มีวิธีปฏิเสธที่นุ่มนวลแตกต่างกันออกไป พรรคพลังประชารัฐจากที่เคยเล่นบทพระเอก วันนี้เป็นพระรอง ดูเจียมเนื้อเจียมตัว ถ้านับเป็นเบอร์หนึ่งของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งนั่งอยู่ในคณะรัฐมนตรี คงหนีไม่พ้นพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ แต่การนั่งควบรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ใช่ว่าจะตัดสินใจอะไรแทนพรรคได้ทั้งหมด โดยเฉพาะท่าทีต่อนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทย ฉะนั้นคำตอบจากพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณจึงสั้นๆ ได้ใจความชัดเจน ยังไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่หัวหน้าพรรค ชัดมาก คงต้องรอว่าลุงป้อมจะโผล่หน้ามาเป็นข่าวเมื่อไหร่ แต่ทำนายคำตอบล่วงหน้าก็จะยิ่งชัดขึ้น ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ทราบ ไม่ได้กวน แต่นี่คือความชัดเจนอย่างที่สุดจากพรรคพลังประชารัฐ หันไปทางพรรคภูมิใจไทย อนุทินชาญวีรกูล ชัดเจนมา 2-3 วันแล้ว เราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล หากทุกอย่างมีความถูกต้องตามกฎหมาย เราก็ต้องสนับสนุนนโยบายซึ่งกันและกัน เพราะมิเช่นนั้น นโยบายจะไม่สามารถออกได้ ทุกพรรคการเมืองที่เข้ามามีนโยบายอะไร เขาก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่ต้องทำให้นโยบายเกิดขึ้น หากจะไปไม่ได้ก็มีอยู่อย่างเดียว คือผิดกฎหมาย ผิดระเบียบ และขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ หากพ้นเงื่อนไขเหล่านี้ไป คนที่ผลักดันนโยบายต้องพยายามทำให้ได้ ก็ยังเปิดรูให้ตัวเองได้หายใจ หากถูกต้องตามกฎหมาย ประโยคนี้ไม่มีใครในพรรคเพื่อไทยใช้แม้แต่คนเดียว เพราะต่างมั่นใจว่าการออกพระราชบัญญัติกู้เงินมาแจกประชาชนนั้นถูกต้องทุกประการ ไม่ติดขัดในข้อกฎหมายแม้มาตราเดียว นี่จึงยังเป็นมุมมองที่แตกต่างกันของพรรคร่วมรัฐบาล ในมุมกฎหมาย หัวหน้าทีมพรรครวมไทยสร้างชาติ พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ดูจะระวังตัวมากทีเดียว ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลต้องทำตามนโยบายรัฐบาล แต่ต้องดูแลไม่ให้เกิดปัญหาหรือผลกระทบที่สังคมเป็นห่วง ซึ่งเชื่อว่านายกเองก็ดูเรื่องเหล่านี้อยู่ จะถูกต้องหรือไม่ต้องดูกฎหมายอื่นเกี่ยวข้องด้วย เช่นเรื่องวินัยการเงินการคลัง ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ดูอยู่ ซึ่งการจะออกกฎหมายอะไร คณะกรรมการกฤษฎีกาจะดูให้รอบคอบ ก็เป็นอันชัดเจน พรรคร่วมรัฐบาล 3 พรรค คือพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย และรวมไทยสร้างชาติ ยังสงวนท่าทีอยู่พอสมควร เพราะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจากหลายๆฝ่ายนั้น ส่วนใหญ่ไม่เป็นบวกสำหรับรัฐบาล แต่ยังไม่ถึงขั้นถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล เพราะเงื่อนไขไม่สุกงอมพอ คงต้องรอดูว่าหากคณะกรรมการกฤษฎีกาชี้ว่าการออกเป็นพระราชบัญญัติขัดกฎหมาย แต่รัฐบาลยังฝืนเดินหน้าต่อ ก็อาจได้เห็นสัญญาณบางอย่างจากพรรคร่วมรัฐบาล หากร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านด่านสภาไปได้ แต่ไปจอดที่องค์กรอิสระจะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นมาทันที เพราะคณะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งหมด พรรคร่วมรัฐบาลอาจไหวตัวก่อน ขอถอนตัว เพราะอย่างไรเสียรัฐบาลก็อยู่ลำบาก นโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจึงไม่ต่างจากระเบิดเวลา ที่รอเวลาระเบิดตามเวลาที่ตั้งไว้ แต่สุดท้ายแล้วพรรคเพื่อไทยอาจทิ้งนโยบายนี้ในชั้นกฤษฎีกา เพราะมองแล้วไม่คุ้มที่จะเสี่ยงให้กระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาล จบโดยอ้างกฤษฎีกา แม้จะไม่สามารถอ้างกับมวลชนของตัวเองได้เต็มที่นัก แต่ก็ยังดีกว่าจบโดยองค์กรอิสระที่อาจมีผลพวงจากบทลงโทษตามมา ส่วนฝ่ายแค้นมีการขยับไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ อาจอยู่ในระหว่างจัดลำดับจ่าฝูงอยู่ก็เป็นได้ วันก่อนชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกว่าไม่ขวางนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลเพื่อไทย ย้ำกันราวรอร่วมรัฐบาลว่า เป็นความกังวลของพรรคก้าวไกลเหมือนกันว่าร่างกฎหมายนี้จะถูกล้มโดยขั้นตอนของกฤษฎีกา หากรัฐบาลจะผลักดันนโยบายนี้ต่อต้องคิดแผนสำรองไว้ วานนี้ถูกแย่งซีนเสียแล้ว ก็ต้องยกนิ้วให้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ออกตัวล้อฟรี แถลงจุดยืนไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องกู้เงินมหาศาลมากระตุ้นเศรษฐกิจในขณะนี้ งบประมาณประจำปีที่มีอยู่ หากจัดสรรอย่างมีประสิทธิภาพก็เพียงพอที่จะทำได้ ที่สำคัญที่สุด ผมมองว่าปัญหาใหญ่ของเศรษฐกิจไทยในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องการบริโภคน้อยเกินไป จึงไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการกระตุ้นการบริโภคของประชาชน ผ่านการให้เงิน การที่เศรษฐกิจไทยโตช้ากว่าเพื่อนบ้านมานับทศวรรษ ไม่ได้เป็นเพราะเราบริโภคน้อย แต่เป็นเพราะเราขาดศักยภาพในการแข่งขัน ถูกครับ ศักยภาพในการแข่งขันยังไม่ดีพอ ทั้ง FTA CPTPP เราเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าเวียดนามเยอะครับ และพรรคอนาคตใหม่ ก้าวไกล ก็เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายที่คัดค้าน ข้อหาอุ้มนายทุน ฉะนั้นใครที่ชอบเอาเวียดนามมาเปรียบกับไทย ต้องเข้าใจเงื่อนไขนี้ด้วย โดยเฉพาะพรรคก้าวไกล เมื่อเข้าใจแล้วต้องมีข้อเสนอแนะด้วยว่าต้องทำอย่างไร ไม่ใช่ขวางเอาหล่อไปทุกเรื่อง